สวัสดีครับผมนายพัชรพงษ์มณีเนตรนะครับ วันนี้ จะพามาเรียนรู้เกี่ยวกับวิวัฒนาการของโทรศัพท์เคลื่อนที่นะครับ ซึ่งในปัจจุบัน เทคโนโลยีมีความก้าวหน้าอย่าง มากขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ จนทำให้โลกทุกวันนี้กลายเป็นโลกไร้พรมแดน ซึ่งทุกคนสามารถติดต่อสื่อสารกันได้ง่ายกว่าเดิมนะครับ โดยสิ่งที่สำคัญที่ช่วยในการติดต่อสื่อสารให้ง่ายนะครับ ก็คือ เทคโนโลยีการสื่อสารในยุค 3G 4G นะครับ ที่เราเคยได้ยินกันในปัจจุบันนะครับ แต่จะมีกี่คนที่เข้าใจในความหมายของ เทคโนโลยีนี้จริงๆนะครับ ก่อนที่เราจะมาทำความเข้าใจนะครับกับเทคโนโลยีนี้นะครับ เราควรทราบว่าวิวัฒนาการของเทคโนโลยีโทรศัพท์เคลื่อนที่นะครับ ที่จะมา เป็นยุค 3G 4G ในปัจจุบันนี้นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ จุดประสงค์นะครับ 1. เพื่อให้เข้าใจประวัติของโทรศัพท์ 2. เพื่อให้เข้าใจในระบบของโทรศัพท์เคลื่อนที่ 3. เพื่อให้เข้าใจในยุค 1G 4. เพื่อให้เข้าใจในยุค 2G 5. เพื่อให้เข้าใจในยุค 3G 6. เพื่อให้เข้าใจในยุค 4G นะครับ วิวัฒนาการของโทรศัพท์เคลื่อนที่นะครับ การให้บริการหลักของระบบโทรศัพท์เคลื่อนที่คือ การใช้งานโทรศัพท์เพื่อการสนทนา แต่การใช้บริการระบบโทรศัพท์เคลื่อนที่ ก็มีความต้องการที่จะใช้งานการสื่อสารข้อมูลประเภทอื่นๆนะครับ เช่น การรับส่งข้อความสั้น การรับส่งข้อมูล จากสาเหตุของความต้องการของผู้ใช้นะครับ ที่มีจำนวนเพิ่มขึ้นนี่เอง จึงเกิดการพัฒนาระบบเคลื่อนที่ เพื่อให้มีประสิทธิภาพสูง และรองรับการสื่อสารข้อมูลเหล่านี้นะครับ ประวัติของโทรศัพท์เคลื่อนที่นะครับ โทรศัพท์เคลื่อนที่หรือ Mobile Radio Telephone นะครับ เป็นวิทยุโทรศัพท์แบบหนึ่งที่ใช้วิทยุ ช่วยนำข่าวสารข้อมูลจากต้นทางไปยัง ไกลๆ พร้อมกับสามารถพกพาเครื่องวิทยุ โทรศัพท์ติดตัวไปด้วย ในขอบเขตพื้นที่ที่ทำการที่วิทยุเดินทางไปได้ถึงนะครับ โทรศัพท์เคลื่อนที่เครื่องแรกนะครับ ถูกผลิตและออกแสดงในปีพุทธศักราช 2516 นะครับ โดยมาร์ติน คูเปอร์นะครับ นักประดิษฐ์จากบริษัทโมโตโรล่า เป็นโทรศัพท์เครื่องแรกที่มีขนาดใหญ่และมีน้ำหนักประมาณ 1.1 กิโลกรัมนะครับ ระบบโทรศัพท์เคลื่อนที่นะครับ รุ่นแรกจะเป็น ยุคในยุค 1G ต่อมาจะพัฒนาเป็นยุค 2G แล้วก็เป็นยุค 3G ยุค 4G และจะเป็นยุค 5G นะครับ ซึ่งในยุค 5G จะเป็นระบบโทรศัพท์เคลื่อนที่ที่อยู่ในขั้นตอนการทดลองของบางประเทศนะครับ นี่คือภาพของโทรศัพท์เริ่มตั้งแต่ยุค 1G 2G 3G 4G นะครับ ซึ่งในยุค 1G นะครับ จะเป็นยุคที่ใช้อนาล็อกนะครับ คือใช้สัญญาณวิทยุในการส่ง คลื่นเสียง โดยสามารถโทรออกรับสายได้อย่างเดียวนะครับ ไม่สามารถส่งข้อมูลใดๆได้ทั้งสิ้นนะครับ แม้แต่การส่ง SMS นะครับ นี่ก็จะเป็นรูปของโทรศัพท์ในยุค 1G นะครับ ต่อมาในยุค 2G นะครับ เป็นยุคที่เปลี่ยน จากการส่งวิทยุแบบอนาล็อกนะครับ มาเป็นการเข้ารหัสดิจิตอลนะครับ แทน โดยผู้ใช้สามารถ ใช้งานด้านข้อมูลก็คือสามารถส่งข้อความ SMS ได้นอกเหนือจากการโทรรับสายนะครับ นี่จะเป็นรูปของโทรศัพท์ยุคของ 2G นะครับ ต่อมาได้พัฒนามาเป็นยุค 2.5G นะครับ การนำเทคโนโลยี GPRS นะครับ มาใช้เพื่อเพิ่มความเร็วในการรับส่งข้อมูล ให้มีการรับส่งข้อมูลได้มากขึ้นนะครับ ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง เช่น นอกจากจะส่ง SMS ได้นะครับ ก็ยังส่ง MMS แล้วก็ มีการเพิ่มเสียงเรียกเข้าได้นะครับ เป็น Polyphonic และ Two Tone นะครับ รวมทั้งเริ่มมีการใช้โทรศัพท์มือถือที่มีหน้าจอสีนอกจากหน้าจอขาวดำนะครับ นี่จะเป็นรูปตัวอย่างของโทรศัพท์ในยุค 2.5G นะครับ ต่อมาในยุคต่อมาจะเป็นยุคของ 2.75G นะครับ การพัฒนาความเร็วในการส่งข้อมูลเพิ่มสูงขึ้นนะครับ โดยเรียกเทคโนโลยีนี้ว่า EDGE นะครับ ซึ่งจะมีความเร็วมากกว่า GPRS ประมาณ 3 เท่า ทำให้สามารถเข้าเว็บไซต์ เข้าอินเทอร์เน็ตได้ แต่ความเร็วยังมีข้อจำกัดนะครับ และไม่สามารถรองรับไฟล์ที่มีขนาดใหญ่ได้ โดยเทคโนโลยี GPRS และ EDGE ถูกนำมาใช้ในระบบมาตรฐานความถี่ GSM นะครับ นี่ก็เป็นรูปของมือถือในยุคของ 2.75G นะครับ ต่อมาในยุคของ 3G นะครับ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีการสื่อสารในยุค 3G นะครับ จุดเด่นที่สุดของ 3G เป็นเรื่องความเร็วในการเชื่อมต่อนะครับ โดยเน้นการเชื่อมต่อแบบไร้สายความเร็วสูงนะครับทำให้ประสิทธิภาพในการรับส่งข้อมูลต่างๆรวดเร็วมากขึ้น พร้อมทั้งใช้บริการมัลติมีเดียได้อย่างสมบูรณ์แบบและมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะครับ นี่จะเป็น รูปของโทรศัพท์ยุค 3G นะครับ ต่อมาในยุค 3.5G นะครับ จะเป็นการปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เช่น การรับส่งไฟล์ที่มีขนาดใหญ่ การใช้บริการ video call conference นะครับ การดาวน์โหลดเพลง ดูทีวี นะครับ แล้วก็ คุณสมบัติหลักๆนะครับ คือจะเป็น Always On ครับ คือการเชื่อมต่อกับระบบเครือข่ายของ 3G ตลอด ที่เราเปิดมือถือนะครับ ต่อมาในยุคของ 4G นะครับ ถือได้ว่าเป็นยุคปัจจุบันสำหรับทั่วโลกนะครับ แต่ สำหรับประเทศไทยนะครับ อยู่ในยุคของ 3G ที่กำลังจะก้าวสู่ยุค 4G นะครับ 4G นะครับก็คือ LTE นะครับ Long Time Evolution นะครับ เป็นเทคโนโลยีหนึ่งที่ถูกนำมาทดลองในยุค 4G โดย มีการพัฒนาให้ LTE มีความเร็วมากกว่ายุค 3G ถึง 10 เท่านะครับ โดยมีความสามารถในการ ส่งถ่ายข้อมูลและมัลติมีเดียสตรีมมิ่งนะครับ นี่จะเป็น หน้าตาของมือถือในยุค 4G นะครับ นอกจากเทคโนโลยี LTE นะครับ ยังมีอีก 2 เทคโนโลยีนะครับที่นำมาใช้ก็จะเป็น UMB นะครับ คือ Ultra Mobile Broadband นะครับ ที่พัฒนามาจากมาตรฐาน CDMA 2000 นะครับ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีหนึ่งที่ถูกนำมาใช้ในยุค 3G นั่นเองนะครับ และก็ WiMAX นะครับ เป็นเทคโนโลยีบรอดแบนด์ไร้สายความเร็วสูง โดยพัฒนามาจาก IEEE 802.16 ซึ่งเป็นมาตรฐานเดียวกับ Wi-Fi นะครับ ในปัจจุบันจะมีเพียง 2 เทคโนโลยีครับที่นำมาใช้ในยุค 4G ก็คือ LTE และ WiMAX นะครับ ซึ่งเกือบทุกประเทศใช้เทคโนโลยี 4G ของ LTE นะครับ แต่มีเพียงบางประเทศเท่านั้นที่ใช้เทคโนโลยี 4G WiMAX เช่น ประเทศญี่ปุ่น ไต้หวัน บังคลาเทศนะครับ นี่จะเป็นลักษณะหน้าตาของโทรมือถือในยุค 4G นะครับ นี่คือตารางเปรียบเทียบความเร็วในการดาวน์โหลดข้อมูลตั้งแต่ยุค 2G ถึง 4G นะครับ โดย 2G จะมีความเร็วอยู่ที่ 9.4 กิโลบิตนะครับ และ ต่อมาในยุค 2.5G จะเป็นยุคของ GPRS นะครับ จะมีความเร็วอยู่ที่ 54K กิโลบิตนะครับ ต่อมาในยุค 2.75G นะครับ หรือยุคของ Edge นะครับ จะมีความเร็วที่ 384 กิโลบิตนะครับ ต่อมาในยุคของ 3G นะครับ จะเป็นยุค UMTS นะครับ จะมีความเร็วที่ 2 เมกะบิตนะครับ ต่อมาในยุคของ 3.75G นะครับ หรือยุค HSDPA นะครับ จะมีความเร็วที่ 72 เมกะบิตนะครับ ต่อมาในยุค 4G นะครับ หรือยุค LTE นะครับ จะมีความเร็วอยู่ที่ 100 เมกะบิตนะครับ ต่อมาเป็นแบบทดสอบนะครับ ข้อ 1 โทรศัพท์เคลื่อนที่เครื่องแรก ถูกผลิตและออกแบบในปีพ.ศ.ใดและใครเป็นคนประดิษฐ์นะครับ เฉลยนะครับ โทรศัพท์เครื่องแรกถูก ผลิตและออกแบบในปี 2516 นะครับ โดยมาร์ติน คูเปอร์นะครับ ซึ่งเป็นนักประดิษฐ์ของ บริษัทโมโตโรล่านะครับ ข้อ 2 นะครับ วิวัฒนาการของระบบโทรศัพท์เคลื่อนที่ในปัจจุบันแบ่งออกเป็นกี่ประเภทอะไรบ้างนะครับ เฉลยนะครับ เป็น 1 ยุค 1G 2 ยุค 2G 3 ยุค 3G 4 ยุค 4G นะครับ ข้อ 3 นะครับ ในปัจจุบันประเทศไทยอยู่ในยุคของวิวัฒนาการโทรศัพท์มือถือยุคใดครับ เฉลยนะครับ ยุคของ 3G ซึ่งตอนนี้กำลังดำเนินการประมูลเครือข่าย 4G อยู่นะครับ ข้อ 4 นะครับ ในยุค 2.5G ใช้เทคโนโลยีใดและมีความเร็วเท่าใดนะครับ เฉลยนะครับ ใช้ เอดนะครับ โดยมีความเร็วอยู่ที่ 384 กิโลบิตนะครับ ข้อ 5 ในปัจจุบัน มีเพียง2เทคโนโลยีที่ถูกนำมาใช้ในยุค 4G นะครับ มีอะไรบ้างครับ เฉลยนะครับ คือเทคโนโลยี LTE และ WiMAX ครับ สำหรับเรื่อง ความรู้เรื่องวิวัฒนาการเรื่องของโทรศัพท์เคลื่อนที่นะครับ ก็ขอจบ ลงเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ ขอบคุณครับ